ต้นอะไรคะเนี่ย
พะยูงเวียดนามครับผม
พะยูงเวียดนามลักษณะเด่นคือยังไงบ้างเอ่ย
ไม้ลักษณะจะสวยลายสวยเป็นที่ต้องการของประเทศจีน
แล้วต่างจากพะยูงไหหลำยังไงคะ
ไทย ไอ้ลำใบจะแตกต่างกันอันนี้จะมีติ
ติ่งตรงไหนคะ
่งปลายใบ
ติ่ง
นี่วงรีจะแคบ แต่ปลายใบมันจะยาวเป็นติ่งนี่ก็คือเวียดนาม
เวียดนาม
ถ้าพะยูงไหหลำจะคล้ายๆอย่างนี้
นี่ค่ะแบบนี้
พองๆบวมๆแต่ติ่งจะสั้น
อ๋อค่ะ เป็นไม้อายุ ยาวหรือสั้นคะตอบก่อน
ฮอบแล้วฮอบครับ อันนี้ครับพะยูงเวียดนาม
เวียดนาม
ปลูกไว้2 ปีเท่ากับเมื่อกี้นะครับโตช้าหน่อยเพราะว่าถูกตัดยอดไปรอบหนึ่งทีมงานตัดหญ้าและตัดฟันมันเลยแตกใหม่อาจจะช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะถากให้ดูว่า ความโตจะถากโคนให้ดูความโตจะเป็นยังไงบ้าง วิ่งตัดควันตัดตอนแล้ว ไม่ทัก นี้นะครับได้ต้นแต่ง เลือกต้นนิดหน่อย แต่งนิดนึง
นี่ตัดออกเยอะอย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับผม แต่งให้มันเหลือตายไว้หน่อยให้มันเกินเติบโต
นึกว่าไว้เป็นพุ่มๆแบบนั้นได้เลย
เดี๋ยวมัน ไว้เป็นเงี้ยเป็นพุ่มได้เลยทีนี้ ก็เดี๋ยวให้มันแตก
นะคะ
ก็มาแต่งอีกรอบนึง
จะเหลือ ก้านเดียวแบบนี้
นะครับ ก็1 ปี อาจจะดู
1 ปี
เลอะเทอะหน่อย แต่เดี๋ยวมันก็จะตั้งทรงของมันเอง
ดิสยามลองเข้ามายืนเทียบสิคะว่าสูงประมาณเท่าไหร่ได้ นี่นะคะ
105 130 เซน
ประมาณ130 เซนนะคะอายุกี่ปีคะเนี่ย
อันนี้ปลูกมา2 ปีเหมือนกันโตช้าหน่อยเพราะว่าโดนตัดตรงนี้ครับโดนตัดไปนะครับแล้วก็มันแตกขึ้นมาใหม่
2ปี นี่นะคะ
ตรงที่เห็นมันก็เลยช้าหน่อยนะครับตรงส่วนนี้ โดนเครื่องตัดหญ้าตัด พอดีทีมงานพี่ๆเขาไม่รู้ว่าต้นอะไร นึกว่าวัชพืชก็เลยตัดทิ้ง
อันนี้เป็นไม้เมล็ดหรือว่าเป็น
มาเมล็ดครับผม
ไม้เมล็ดนะคะ
โตช้านิดนึงโอเค
โอเค